สวัสดีจ้า ตอนนี้นะคะมาเปลี่ยนรถไฟฟ้าอยู่ที่ป้าย เวตสกูเกนนะคะ ตอนนี้จะไปที่คิสตาค่ะ กาลิเลยานะคะ จะไปที่ห้างสรรพสินค้าอยู่ที่คิสตาค่ะวันนี้นะคะ ตอนนี้ก็เลยมาเปลี่ยนรถไฟฟ้าอยู่ที่ป้ายสถานีรถไฟฟ้าเวสตาสกูเกนนะคะ แต่รถไฟฟ้าคันนี้ไม่ใช่นะคะ ต้องรอค่ะ รออีกค่ะ คันนี้ที่จะมาคือรถไฟฟ้าจะไปที่ จังหวัดยูนสตาค่ะ แต่นางจะไปที่จังหวัดคิสตาต้องรอค่ะ บรรยากาศการรอรถไฟฟ้านะคะ ผู้คนก็พูดคุยโทรศัพท์กัน สื่อสารซึ่งกันและกันนะคะ น้องนางเป็นคนชอบกล้อง เป็นคนชอบไลฟ์สด ก็เลยถ่ายค่ะ ถ่ายดูสถานที่แต่ละสถานที่มาให้ชมนะคะ ตอนนี้ก็คืออยู่ที่เวตาสกูเกนนะคะ ผู้คนก็รอรถกันนะคะ ตอนนี้ค่ะ อย่างใจจดใจจ่อค่ะตอนนี้รถไฟฟ้าใต้ดินก็มาแล้วนะคะรถไฟฟ้าใต้ดินหมายเลข10ค่ะ ที่จะไปที่ยูนสตาร์นะคะ แต่น้องนางจะไปรถไฟฟ้าอีกคันหนึ่งค่ะ เราต้องรอค่ะ คันที่น้องนางจะนั่งไปนะคะ ใช้เวลาในการรออีก 5 นาทีค่ะ รอรถอีก 5 นาทีค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ เวตาสกูเกนนะคะ รถไฟฟ้าสายนี้ผู้คนก็จะพากันเดินทางไปที่ยูนสตาร์ค่ะ ส่วนน้องนางจะไปที่ คิสตานะคะ คนละสายค่ะ ก็ต้องรอค่ะ น้องนางจะไปรถไฟฟ้า สายหมายเลข11นะคะ ก็เลยต้องรอค่ะ บรรยากาศการรอรถนะคะ ก็เอาภาพสวยๆงามๆบนทางรถไฟฟ้าใต้ดินอยู่ที่ประเทศสวีเดนมาให้ชมค่ะ ดูการคมนาคมก็สะดวกสบายนะคะ บนพื้นชานชาลารถก็สะอาดสะอ้านค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นการข้ามเลนนะคะ ข้ามเลนรถไฟฟ้าค่ะ รถไฟฟ้ามันมีฝั่งทางนู้นก็คือรถไฟฟ้าอีกด้านนึงนะคะ ฝั่งทางนี้ค่ะด้านนี้จะไปใจกลางกรุงสตอกโฮล์มค่ะ แต่ของน้องนางนี่จะไปอีกคนละเส้นทางค่ะ ก็ต้องข้ามสะพานนะคะ เห็นที่ผู้คนเดินนะคะ คือสะพานข้างบนนะข้ามเลนมาค่ะ เห็นไหม มีผู้คนเดินอยู่นะคะ ก็คือข้ามมาตรงนี้ แล้วก็จะมาขึ้นตรงเลนนี้ที่จะไปที่คิสตานะคะ คนละเส้นทางกันค่ะ มาชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศค่ะ อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าของป้ายเวตาสกูเกนนะคะ มีป้ายโชว์นะคะ ป้ายโชว์ให้ เขียนบอกไว้ตรงป้ายสีขาวๆอ่ะ ป้ายสีดำตัวหนังสือสีขาวๆนะคะ เขียนว่าเวสตาสกูเกนค่ะ ตรงเปลี่ยนรถนะคะ การเปลี่ยนรถก็ต้องคือเดินข้ามมานะคะ ก็ลงบันไดมาค่ะ บางคนก็จะขึ้นลิฟต์นะคะ แล้วก็เดินมาแล้วก็มาลงมีลิฟต์ให้ขึ้นตรงนี้ค่ะ มีลิฟต์ด้วยนะคะ เพื่อความสะดวกสบายในสำหรับ ใครที่มีรถเข็นของเด็กค่ะ ก็เลยจะสะดวกสบายหน่อยก็ต้องใช้ลิฟต์นะคะ ลิฟต์จะอยู่ตรงนี้ค่ะ ขึ้นไปข้างบนแล้วก็เดินผ่านสะพานไปนะคะเรามาดูว่า อีกด้านหนึ่งของ สถานีรถไฟฟ้าแวตตาสกูเกนนี่ค่ะ ตรงที่เรามองเห็นก็คือถัดไปตรงด้านโน้นนะจะเป็นอีกเลนหนึ่งที่จะไปในเมืองกรุงสตอกโฮล์มนะคะ คุงแทสกูเดนจะไปตรงนู้นค่ะ ใจกลางกรุงสตอกโฮล์มจะไปอีก เลนอีกด้านหนึ่งนะคะ ของรถไฟฟ้าใต้ดินค่ะ มาชมบรรยากาศนะคะ คนชอบถ่าย คนชอบพูด คนชอบไลฟ์สดนะคะ บรรยากาศค่ะ ที่สถานีรถไฟฟ้านะคะ ใต้ดินค่ะ ของแวตตาสกูเกนนะคะ อยู่สตอกโฮล์มเหมือนกันนะคะ แต่แบ่งเขตออกคนละจังหวัด คนละพื้นที่ คนละอำเภอเฉยๆนะคะ คนชอบกล้องนะคะ ก็จะไลฟ์สดนะคะ ไปทางไหนก็จะไลฟ์สดอีกประมาณ 3 นาทีรถไฟฟ้าจะมานะคะ คือรถไฟฟ้าที่จะนั่งไปที่ จังหวัดคิสตานะคะ คิสตาก็ขึ้นของสตอกโฮล์มเหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่าแยกเป็นคนละ อำเภอเหมือนกันนะคะ แยกสายเหมือนกันค่ะ คนชอบไลฟ์สดนะคะ ไปทางไหนก็ไลฟ์สดค่ะ บรรยากาศคนชอบกล้องนะคะ ไปทางไหนก็ ถ่ายรูปค่ะ เซลฟี่ค่ะ คนหุ่นดีหุ่นสวยนะคะ ก็ต้องโชว์หน่อยสิคะ คนน่ารักค่ะ หน้าสวย หน้าใส มีออร่าค่ะ รักทุกคนนะคะ คิดถึงทุกคนนะคะ อย่าลืมนะคะ ใส่ใจดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ แล้วก็ขยันออกกำลังกาย แล้วก็จะได้หุ่นดีหุ่นสวยค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ น้ำหนักขึ้นมาค่ะ ไม่มากไม่น้อยค่ะ น้ำหนักขึ้นมาเพิ่มมาค่ะ 2 กิโลจะต้องลงอีกค่ะ เมื่อก่อนนี้นะคะ น่าจะดูเหมือนว่าเหมือนตัวเล็กๆลงไปหน่อย แต่ตอนนี้หน้าอิ่มเอิบค่ะ สวยนะคะ สวยมาก เลิศค่ะ ภูมิใจใน สุขภาพร่างกายของตัวเองค่ะ คนเราก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายนะคะ ให้ความพึงพออกพอใจในสิ่งที่เราเป็น น้องนาก็ชอบนะคะ เป็นคนชอบค่ะ ชอบกล้องค่ะ ชอบไลฟ์สดค่ะ ชอบเซลฟี่ค่ะ เป็นคนชอบออกกำลังกายด้วยค่ะ เป็นคนรักหุ่นดีหุ่นสวยเลยล่ะค่ะ รักมากๆเลย รักสุขภาพตัวเองค่ะ แล้วก็ต้อง